บริเวณด้านหน้าสวนป่าตาหมอนะคะ ดูไม้ฮวงหัวลี่ต้นนี้ค่ะ โอ้โห อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ ดูความอวบอ้วนของเธอค่ะ โอ้ นี่ค่ะ จากเล็กๆนี่นะคะ อันนี้เป็นแต่งกิ่งมาค่ะ ดูค่ะ ว้ายกำมะหุมแล้วค่ะ <laughs> โอ้ย
ต้นนี้ด้วย
ต้นนั้นก็โตค่ะ
โตทุกต้นเลยนู่นต้นนั้นก็โตนะครับ สวยมากครับ ทั้งคนทั้งต้นไม้
ดูค่ะ โอ้โห โตแข็งไม่ไผ่เลยค่ะนี่ ไม้ไผ่3ลำนะคะ ปัก โอ้โห ด้านหลังก็โตค่ะ สองแถวหน้า ยอดมากเลยโอ้ เดินชมบรรยากาศยามเย็นค่ะ ที่สวนป่าตาหมอ มาดูความอวบอ้วนของลำต้นไม้ฮวงหัวลี่กันค่ะ โตทุกต้นเลยนะคะ ว้าวมากๆเลย ว้าวว้าวว้าวยอดเลยค่ะ เวนทางเข้านะคะ ก็สวยเป็นทิวแถวเลยค่ะ ดูค่ะรากเขาโผล่ทะลุขึ้นมาแล้ว ปลูกผิวดินแบบนี้เลยนะคะ
สังเกตราก
ค่ะ สังเกตรากค่ะ ก็คือเวลาปลูกให้ปลูกผิวดินแบบนี้เลยจ้า เขาก็จะหากินที่ผิวดินเลย ดูใบค่ะ อวบอ้วนมาก ก็คือใส่ปุ๋ยทองดีค่ะ เขียวมากเลย ใบเขียวใหญ่มันวาวนะคะ ชมต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ
บริเวณทางเข้าใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ บริเวณทางเข้าเดินเข้ามาจากรั้วคาวบอยค่ะ ทุกต้นสูง 3 เมตรตัดยอดเรียบร้อยจ้า
สองฝั่ง
สองฝั่งซ้ายขวาอุดมไปด้วยไม้ฮวงหัวลี่ค่ะ
ติดสวนสาธารณะ
ด้านหลังของสวนสาธารณะพญากตศิลานั่นเอง
ป่า
มาค่ะ ด้านนี้ก็เรียงรายเป็นแถวค่ะ ตามแนวรั้วเลย ไปเลยค่ะ ยาวกันไป มาเลย เดี๋ยวเราจะไปชมด้านนี้กันค่ะ ค่ะ มีอีกแถวค่ะ ดูค่ะ อวบอ้วน ไม่แพ้กันเลยจ้า โอ้โห โตแข็งลำไม่ไผ่เลยนะคะ ยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ โตทุกต้นนะคะ นี่ โอ้ ที่สุดเลยค่ะ เยี่ยม สวยมาก 3 เมตรครึ่ง 4 เมตรตัดยอดเรียบร้อย ด้านหลังอีกค่ะเพียบเลย ไปกัน